ไหนๆคุณบอกอยากเห็น Dragon Paladin ใช่ไหม ผมจัดให้ บิดมาสักร้อย Dragon Slayer ครับ คือคุณจะ last shot ใช่ไหมล่ะ ผมรู้นะ บิดเดียวว่าคุณจะ last shot ใช่ไหม กลายเป็นว่าเลิฟแบร์กลายเป็นเป็นบอสแทนแล้วครับ บิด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 ใช่ไหม ผมรู้เลย โอเค อ่า เป็นนี่สิ เป็น jade สิ ผมอยากให้คุณเป็น jade เพราะว่า deck นี้ text ทำลาย jade มาด้วยนะ
ข้าต้องปกป้องธรรมชาติ
text การ์ดทำลาย
เพื่อลอร์ดลอน
เอาบิสเบอร์แมน บิดมาลด damage เหรอ บอสลม คุณช้าไป ผมรู้เหมือนกัน เอ้ย ถ้าไม่ได้มังกรนี่ไพ่นี่จะ คือถ้ามีมังกรนะ ไพ่นี่จะดีมาก เดี๋ยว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  <coughs> เติมเลือดอย่างเร็ว โอเค ได้มังกร ถ้าได้มังกรนี่ถือว่า turn สองสามสี่เราสวยงามแล้วนะ สวยงามมาก ฮิว <laughs> ขอบคุณมาก เป็น jade สิ คุณ ชื่อแบบตั้งชื่อให้มันอ่านง่ายๆหน่อยก็ดีนะ <coughs> เดี๋ยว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 
เวลาไม่เคยคอยผู้ใด
คุณไปสะกิดเขาแค่สาม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
อันเนี้ยเป็น combo ที่ผมเลือกมานะ
เสร็จแล้ว
คือผมไม่เอาไม่เอา consecration แล้วนะ ผมไม่เอา consecration เพราะว่าผมจะเอา equality อ่ะมาใช้กับไอ้เจ้ามังกรไฟเจ้านี่แหละ <coughs> ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยครับ jade เราเทค jade มา เพราะว่า deck เดียมันจะกลัว jade
จงเผชิญหน้ากับทายาทแห่งเวทมนต์
แต่ในเมื่อคุณแต่ต้องจั่วให้ได้ก่อนนะ แต่ผมเทคทำลาย jade มาโย เอาสิ เรียก jade เยอะๆ มันเป็น jade จริงๆด้วย ดีใจจริงๆเลย แต่จะน่ากลัวมากกว่านี้ถ้าเขาเป็น jade กับมิวรวมร่างกัน อันนั้นผมจะกลัว เราล่อให้เขาใช้สไวป์ได้แล้ว <coughs> ยังจะเจดอีกน่ากลัวจริง นี่ไงเรื่องรีบใช้ต้องรีบใช้เลย ต้องรีบใช้แบบจริงจัง
รายงานตัวครับ
คุณจะสวายอยู่ก็ได้นะ ต้องรีบใช้เพื่อที่เราจะไม่ให้ spell ไล่หนึ่งของเขาอ่ะ เฮ้ยไม่ได้เออใช้เลยไม่ให้ spell ไล่หนึ่งของเขาอ่ะมันสร้าง jade ตั้งแต่ตอนนี้ต้องฆ่าทิ้งเลย คุณเลิฟแบร์คุณเอาสติกเกอร์ผมไปรวมกับของ power up ซ้ายขวาโอ้โหน่ากลัวเว้ย แต่ต้องทำต้องทำณตอนนี้ด้วย เรื่องอื่นค่อยว่าเรื่องนี้สำคัญกว่า ทาง <laughs> เจด เจดเอ้ยเจดเอ้ย ดีจริงๆไอ้นี่เหรอเดี๋ยวค่อยจัดการด้วย Sunkeeper Tarim
หักมุม
ไม่อะยอมเอาหนึ่งหนึ่งไว้เนี่ยแหละ
สู่สนามรบ
อย่างนี้ดีกว่าเป้าหมายมันจะเยอะหน่อย โอกาสที่แบบลูกระเบิดมันจะมาโดน โอ้ยลูกระเบิดของเขามันหนักทุกลูกเลยเนี่ยสี่สองลูกเลยนะ แต่ turn ต่อไปอ่ะผมมี play หลาย play มากผมมี quality เนี่ยผมมี quality ถ้าแร็กนารอสยิงหน้า ยิงอยู่แล้วเนี่ย ก็ equality แล้วก็เผาบอร์ดอืมก็นี่ก็เป็นหนึ่งใน play ที่แบบว่าคิดมาแล้ว อืม เราทำลาย jade เข้าไปแล้วนี่ เหลือแค่ทำลายพวก เหลือแค่ทำลายพวก ไอ้ big big minion ทั้งหลายนี่เขามี Legendary big big สองตัวแล้วนะทั้งด็อกเตอร์บูมแล้วก็แร็กนารอสอะ turn เจ็ด turn แปดเขาสวยมากเลยนะ
ข้าฝัน
แล้วมี
และโลกสั่นไหว
turn เก้าไอ้บ้านี่อีกนะ คือ deck เขาไม่ไม่แย่นะ หนักอึ้งเลยแหละ หนักแบบหนักสุดใจขาดดิ้นอะแต่เรายังสู้ได้อยู่
รายงานตัวครับ อันโกโร่เป็นของ
เพราะเรามี Sunkeeper ตัวที่สามารถที่จะขยี้ minion ระดับสูงได้ดีมากๆอ่ะผมไม่รู้ว่า deck เขาอ่ะมันจะจ่ายหนักขนาดนี้มาทำไมนะ ผมเบรกเขาได้เมื่อไหร่อ่ะ เขาจะลงได้แค่ไพ่ได้แค่ turn ละใบ turn ละใบถ้ามันหนักจริงๆนะ เขาคงรู้แล้วแหละว่าการชนะของเขาอ่ะมันชนะด้วย jade ไม่ได้นะมันต้องชนะด้วยการต่อสู้แต่ว่าผมมีทางอูเตอร์
ข้า ควรทำเช่นไร
ผมน่าผมน่าจะยื้อได้แล้วล่ะ ไม่มีปัญหา
คืนนี้ เป็นเรื่องราว
ไม่ใช่ปัญหา
ยอดน่า
มีปัญหาเหรอ
โอ้ยอ่า ถ้าเล่นอูเตอร์จะดีไหม หนึ่งเราได้ถือดาบ หนึ่งเดียวจบ แต่ ถือดาบก็ได้
แสงสว่าง
<coughs> แปลงร่างไปเลย
พินาศด้วยมือข้า แด่เหล่าผู้สร้าง ดูสนามรบ
อืม ทำให้ศัตรูมีหนึ่งหนึ่งดีกว่า อย่าง combo clear board ของผมอ่ะมันมีเพิ่มมาอีกหนึ่งทางแล้วนะ นั่นคือการใช้ Equality กับใช้เจ้า Drake เขา trade trade หมดเลย โอเค ไม่มีปัญหา ผมแอบทะลึ่งด้วยนะ ผมแอบใส่เอ่อ ใบทำลาย Legendary ตามใดที่เรามีมังกรอยู่บนมือด้วย ตลก แต่ว่าแต่ว่าชอบ จะฆ่าบอร์ดนี้มันก็ไม่ได้ยาก แต่ล่อให้เขาลงอะไรมามากกว่านี้เราค่อยฆ่า ก็เลวไม่เลวเหมือนกัน
ขอสวรรค์เรียกหาข้า
ก็เลว ก็ไม่เลวเหมือนกัน เดี๋ยวเจ้านี่มันจะไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วไง <coughs> มีโอกาสที่จะไม่ได้ใช้ ตีตีไปเลย
ข้าครอบครอง
ดูว่า Legendary ที่จะออกมา มันจะเป็นตัวอะไรเก่งขนาดไหนกันเชียว ฮัลโหล เฉยมาก เยี่ยม ทอนสามหก มาเลย เดี๋ยวนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ไม่มีใครว่า ตอนนี้ Legendary ที่เขาได้มา มันไม่ได้แข็งแกร่งตามแบบที่เราควรจะกลัวเท่าไหร่ไง ให้ผมเดาไหม ผมเดาว่า deck ขนาดหนักขนาดเนี้ย
ถ้าหากว่า
มันต้องมีนี่ในใน deck แน่ๆ มันต้องมีชื่ออะไรนะ มันต้องมีอะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชื่อ พายุ โอ้ ไอใบตายและชุบอะ เคลทูซาร์เออ มันต้องมีเคลทูซาร์แน่ เชื่อผม เชื่อผม เชื่อผม
ปล่อยมังกรอ่านหนังสือ
แน่นอน เพราะฉะนั้นฆ่า minion on board ดีกว่า วิธีชนะผมในกับเขาในครั้งนี้นะ ผมจะพยายามไม่ฆ่าเขา ผมจะพยายามทำลายไพ่ทุกใบใน deck เขา ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า โอ้โห คุณมาดาโอะคุงครับ bet สองร้อย last shot แบบที่เผลอตายเลย นี่ไง หนักจริง deck เจ้าบ้านี่ หนักเกินไปไหมบางที เกมนี้ยากมากเลย หนักมากหนักหนักมากจริงๆอ่ะเด็กมันหนักอึ้งเลยอ่ะ แล้วแบบความสามารถในการฆ่ามีเนี่ยเรามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยไง
ความสงบสุขไม่มีจริง
มาดาวโอกคุงบิดสองร้อยแล้วเจ้าแบบที่เพอแล้วก็คุณวิสเปอร์แมนอีกแถวนี้เถื่อนจัง เล่นกันรุนแรงมากเลยอ่ะ
บังอาจ
เดี๋ยว คุณหลอด มาแซงทางโค้ง โดเนทหนึ่งร้อยบางอาจขอบคุณมากเลย
ผืนดินนี้รับใช้ข้า
แต่บางอาจคืออะไร สมาธิจะเล่นผมนี่ก็หายหายไปเรื่อยๆนะเนี่ย ดีดีดียังได้อยู่ คอมโบเนี้ยผมทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นผมต้องเก็บเก็บให้สุดให้สุดเลยอะ พิมพ์ชื่อตัวเองผิดต้องพิมพ์เลิฟแบร์สิ <laughs> สวย โอเค ผมอยากได้มังกรที่ออกมาจากไอ้เจ้าหกหนึ่งนั่นแหละว่าจะได้ตัวอะไรขอดีๆอ่ะ เราต้องทำลายไพ่เขาอีกแค่ สิบสามใบ
ผืนดินนี้รับใช้ข้า
อุ้ยได้ใบดีได้ใบดีมากเลยทีนี้ผมใช้เดรกนี่ไปได้แบบโยนโยนออกไปได้แล้ว เพราะว่าผมจะมี combo ใช้กับเจ้านี่แทน ดีถือว่าตอนนี้ดี <coughs> ดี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 ได้อยู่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  ทุกคนไม่ต้องกลัวผมยังมีแร็กนารอสอยู่ combo ผมมาเปลี่ยนมาเป็นใบนี้แล้ว
ความสงบสุขไม่มีจริง
<coughs> ฮะมันทำลายตัวทำลาย legend ไปแล้วเหรอ มันทำลายมันขโมยไปแล้วเหรอผมไม่เห็น ตัวอะไรตัวอะไร โชคดีจริงๆที่มีเจ้านี่อยู่บนมือเพิ่งได้มาตะกี้ด้วยบอกแล้ว deck มันหนักอึ้งไอ้ deck หนักอึ้งเนี่ยนะมันก็จะมีจุดอ่อน ถ้าเราไล่ฆ่ามันไปได้เรื่อยๆแล้วก็
สู้ไม่มีวันถอย
มันคือ มันเล่นได้คิด turn ละใบอ่ะแต่ผมจะฆ่านะผมจะฆ่าบอก
ความสงบสุข ไม่มีจริง
มันไม่มีมังกรหรอกเฮ้ยไม่ได้ deck มันมีมังกร แร็กนาลอสผมต้องโดนมันใช้ทำลายแน่เลยอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยแค่สามใบเราฆ่าได้สองอ่ะคุณจะจั่วเพิ่มให้ให้ deck คุณหมดเร็วๆก็ดี เพราะว่าคุณไม่มี jade แล้ว ความเป็น jade ของคุณมันถูกทำลายไปแล้ว อืมได้ใบที่ได้ ใช้ในการฆ่าได้เพิ่มอีก
ข้าครอบครอง
ผมจะกดดันบอร์ดคุณอย่างหนักเลย
ไม่มีวันถอย
คุณ ชื่อคุณ เหลือไว้ตัวหนึ่ง ถ้าผมเคาะไปให้มันเหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะมันจะ
การของข้าจวนจะหมดแล้ว
trade คืนแล้วมันก็จะเล่นในเกราะนี่อีกทีหนึ่งการปล่อยไว้เป็น option ที่ดีกว่า เขาเล่นยังไงเขาก็ฆ่าตัวเองไม่ตาย บนแม่ทั้งนั้น เพราะมันรู้ไงว่าผมอะยังไงผมก็ไม่ trade เขาเอ้ยยังไงก็ไม่ฆ่าเขาผมจะเอาแต่ trade ไปเรื่อยๆนับว่าฉลาดนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าที่ใครที่มั่นแต่เก็บไว้ดีกว่าเพราะเราสามารถตอบโจทย์บอร์ดอันนี้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรทั้งนั้นน่ะ เขาเหลือไพ่แค่ใบเดียวเองอะ ใบเดียวเองอะ สรุปเจอเมคาทุนไม่มีทางเขาเขาเล่นเมคาทุนยังไงผมมีใบเขาฆ่าเมคาทุนตัวเองไม่ได้ด้วย อ่ะถ้าคุณมีมังกรอยู่บนมือแล้วคุณจะทำลาย Legendary นี่คือหนึ่งใน Legendary ที่คุณควรจะทำลาย ผมท้าคุณ ผมเล่นเพราะว่ายังไงผมอยากได้ฮิวแปดอยู่แล้ว
การของข้าหมดแล้ว
เขาเหลือการ์ดบนมืออีกแปดใบนั่นคือแปดใบสุดท้ายของคุณละ การตัดความเป็น jade ได้คือ
ข้าขอยอม
option ที่ดีที่สุดดีนะดันมาเจอ Big Jade Druid